สวัสดีครับนักเรียนนะครับชั่วโมงนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทะเลสาบทั้ง 5 ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับทวีป อเมริกาเหนือนะครับแต่ ชั่วโมงนี้เราเจาะลึกถึงทะเลสาบที่สำคัญนะครับซึ่ง มีอยู่ 5 ทะเลสาบเรียกว่าทะเลสาบทั้ง 5 มีดังต่อไปนี้นะครับนักเรียนครับ ให้นักเรียนจดบันทึกลงในสมุดด้วยนะครับเตรียมสมุดขึ้นมาแล้วจดบันทึกด้วยนะครับ ครับทะเลสาบแรกนะครับชื่อว่าทะเลสาบซูพีเรียน นะครับทะเลสาบซูพีเรียน นะครับนักเรียนเห็นว่าในรูปนะฮะในรูปนี้ นะที่สอนชี้นะครับจะเห็นว่าความสวยงามของทะเลสาบซูพีเรียนเนี่ยฮะ ใหญ่โตและมีบริเวณข้างๆทะเลสาบก็จะมีต้นไม้พืชพันธุ์ธรรมชาติขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเขาบอกว่า ทะเลสาบซูพีเรียเนี่ยฮะเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับใหญ่ที่สุดในโลกเลย นะครับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำด้วยนะครับมีปลาชุกชุมนั้นประชากรก็จะอาศัยอยู่บริเวณ รอบๆทะเลสาบ นี้เป็นจำนวนมากนะครับ เวลาว่างๆ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายเล่นกระดานวินเซิร์ฟครับเพราะมีพื้นที่เหมาะ ในการเล่นกีฬาประเภทนี้นะครับ ต่อไปครับที่2นะครับ คือทะเลสาบมิชิแกนนะครับ ทะเลสาบมิชิแกนก็เช่นเดียวกันครับ ทะเลสาบนี้เป็นทะเลสาบที่กว้างนะครับและ ยังมีทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ มีหาดทรายขาวครับถ้าดูในรูปนักเรียนจะเห็นนะครับ อันนี้เป็นการสร้างบ้านเรือนนะครับของคนของประชากร มาอาศัยอยู่บริเวณทะเลรอบทะเลสาบมิชิแกนจำนวนมากเลยครับมีการสร้างตึกทางที่พักอาศัยข้าง สถานที่ท่องเที่ยวนะครับเขาบอกว่าน้ำนี้ใสสะอาดนะครับ ดูภาพต่อไปแล้วลูกครับ อันนี้ในฤดู หนาวจัดนะครับบริเวณทะเลสาบมิชิแกนเนี่ยนะครับน้ำทะเลสาบ เป็นนั่นเลยครับเป็นน้ำแข็งทั้งหมดนักเรียนจะเห็นว่าเห็นไหมครับบริเวณนี้ จะเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยนี่เป็นอันนี้เป็นน้ำแข็งนะมองเหมือนกระจกแต่ไม่ใช่นะครับเป็นน้ำเนี่ยแต่ว่า มันถึงจุดเยือกแข็งนะครับก็เลยเป็นน้ำแข็งดูสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่หนึ่งในฤดูหนาวของ ทวีปอเมริกาเหนือเลยนะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับทะเลสาบฮูรอน ครับทะเลสาบฮูรอนเนี่ยเป็นทะเลสาบที่ ยึดธรรมชาติเป็นหลักนะครับ นักเรียนดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นหินชะง่อออกมานะครับ อันนี้เป็นน้ำครับน้ำ นี่ประชาชนก็ออกมาประกอบอาชีพนะครับหาปลากันนะครับ ทะเลสาบฮูรอนนี้บริเวณรอบๆทะเลสาบจะมีที่โดดเด่นที่เป็นขึ้นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่คนอยากจะไปมากนะครับเขาเรียกว่าเกาะผักกาดนะครับอยู่ใกล้ใกล้ทะเลสาบฮูรอน เกาะผักกาดเนี้ย จะเห็นลักษณะนะบอกคำนิยามของเกาะก่อนเกาะคือพื้นที่ หรือพื้นดินนะฮะที่ล้อมรอบเห็นไหมครับล้อมรอบไปด้วยอะไรลูกล้อมรอบไปด้วยน้ำเห็นไหมครับมีน้ำล้อมรอบ เต็มไปเลยเรียกว่าเกาะ นะครับ นี่คือเกาะผักกาด เห็นไหมครับอันนี้เป็นหินเป็นดินนะข้างบนมีต้นไม้อันนี้เกิดจากการกระทำของธรรมชาตินะครับถ้าหนูเรียนวิทย์ก็จะบอกให้ไหมหลักการ ที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็เกิดจากการกระทำของธรรมชาติจากลมพัดดินก็แหว่งไปฝนตกลงมาช้าไอ้ที่แข็งก็แข็งไปที่ละลายก็ละลายไปนะครับแสงแดดน้ำก็เลยเรียกว่าเป็นเกาะที่สวยงามเด่นอย่างหนึ่งของทวีปอเมริกาเหนือเรียกว่าเกาะผักกาด ดูอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งขวามือ เห็นไหมครับนักเรียนครับอันนี้เรียกอีกอย่างก็เกาะผักกาดเหมือนกันครับเป็นเกาะเดียวกันเห็นไหมครับแต่ว่าอันนี้คนละฤดูอันนี้เป็นฤดูหนาวครับฤดูหนาวสังเกตดูครับจะมีหิมะตกเห็นไหมครับแล้วพื้น จะเป็นขาวๆเป็นหิมะเป็นน้ำแข็งแม่น้ำ ในทะเลสาบฮูรอนก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับทำให้เพิ่มความสวยงามน่าท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ ต่อไปครับนักเรียนดูเกาะที่4นะโทษครับทะเลสาบที่4คือทะเลสาบอิลี ทะเลสาบอีลีก็เป็นทะเลสาบที่มี ปลาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเพราะว่า ในน้ำเขาบอกมีพวกแพลงก์ตอน ที่เป็นอาหารของปลาอยู่ปลาก็เลยมารวมกันอยู่ที่นี่จำนวนมากทำให้ ประชาชนที่อยู่รอบเกาะอีลีเนี่ยลูกมีอาชีพ ทำการประมงนะครับการประมงเลยแล้วก็บริเวณ ชายหรือชายทะเลสาบอีลีเนี่ยก็จะมีการปลูกต้นพืชนะฮะพืช เพราะว่าเนื่องจากดินบริเวณนี้เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อพืชสูงนะครับต่อไปสุดท้ายนะครับทะเลสาบอันที่5ทะเลสาบ ยังครับอันนี้สาบที่อยู่นะครับอันนี้มีอันนี้ ยื่นออกไปเป็นท่าจอดเรือนะครับต่อไปดูทะเลสาบสุดท้ายครับทะเลสาบ ออนเทริโอ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหนูดูรูปซ้ายมือจะสวยงามมากนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเลยนะครับเป็นมีการสร้างรีสอร์ทสร้างที่พักที่อยู่อาศัยนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดระดับของโลกเลยนะครับอันนี้ช่วงฤดูน้ำจะลงครับน้ำจะลงจะเห็นว่า นะครับพื้นที่น่าท่องเที่ยวมากนะครับ ครับอันนี้คือทะเลสาบ ที่สำคัญเรียกว่าทะเลสาบทั้ง5ของทวีป อเมริกาเหนือนะครับ ก็มีเท่านี้ก็คุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้จดบันทึกนะครับ ถ้าหนูดูไม่ทันหนูเข้าไปดูใน YouTube นะครับ แล้วก็ จำเรื่องราวที่สำคัญความสำคัญของทะเลสาบทั้ง 5 นี้ไว้นะครับงั้นชั่วโมงนี้ ก็ จะมีแบบทดสอบให้ทำนะครับ หลังที่จะเรียนหลังเรียนจบแล้วจะมีให้นักเรียนทำ ครับ ชั่วโมงนี้ก็สวัสดีครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ